ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำเทคนิคการหารนะครับของพหุนามนะครับพหุนาม ลองดูว่าถ้าเราได้โจทย์มานะครับว่า 2x กำลัง3ลบ6นะ 16x กำลัง2บวก 23x บวก6นะหารด้วยตรงนี้นะครับเราจะ หารยังไงนะครับวิธีการที่เราเรียนมาอาจารย์ขอแนะนำก่อนว่าวิธีการเรียนมานั้นเราต้องเรียนลักษณะของการตั้งหารนะฮะเขาเรียกหารยาวนะครับก็คือว่า ก็จะได้เท่ากับ 2x กำลัง3ลบ 4x x กำลัง2นะครับลบ 4x ลบ1นะ หารด้วยอะไรหารด้วย 2x กำลัง3ลบ 16x กำลัง2บวก 23x แล้วก็บวกด้วย6นะครับ ก็เอาตัวนี้หารตรงนี้นะครับ เลขชี้กำลังตรงนี้จะได้ x นะครับ ก็ได้เป็น 2x กำลัง3คูณกลับไปนะคูณกลับไปนี่ได้เป็นลบ 4x กำลัง2นะก็กลายเป็น ลบ x นะครับจากนั้นก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายเดิมเนี่ยไปตรงข้ามนะครับไปตรงข้ามก็นำมาบวกกันนะครับนี่ก็ได้0ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับลบ 12x กำลัง2นะครับอันนี้ก็ได้เป็น บวก 24x นะครับเลือกดึงตรงนี้ลงมานะครับได้เป็น6จากนั้นเอานี่คูณหารนี่นะครับก็ได้เท่ากับ ลบ6นะฮะลบ6ก็เอา มาคูณกลับนะครับก็ได้เป็นลบ 12x กำลัง2นี่คูณนี้ได้ก็ ลบ6ก็เป็นบวก 24x อันนี้ก็เป็นบวก6นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายตรงข้ามก็ได้เท่ากับ0 0 0ก็ผลลัพธ์เป็น0สุดท้ายเนี่ยเราได้คำตอบว่าถ้า 2x กำลัง3ลบ 16x กำลัง2บวก 23x บวก6เนี่ยหารด้วยตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ x ลบ6นี่คือคำตอบสุดท้ายนะฮะ x ลบ6ตรงนี้นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ อาจารย์จะแนะนำเพิ่มเติมก็คือเทคนิคนะครับเทคนิคที่ว่าถ้าเราจะใช้เทคนิค แปลงเทคนิคตรงนี้มาเป็นเทคนิค ใช้สัมประสิทธิ์เฉยๆนะครับเราก็จะตั้งโจทย์มานะครับโจทย์มา ก็คือเอาตัวหารนี่ก่อนนะฮะจะ x กำลัง2กำลัง1นะก็จะเอาสัมประสิทธิ์มาก็เป็น2ของ x กำลัง2นะครับ ลบ4แล้วก็ลบ1นะครับ เมื่อมันเรียงอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเมื่อ x กำลัง2กำลัง1อะไรนี้นะก็เรียงกันไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ได้เป็น2เป็นลบ16เป็น23แล้วก็เป็น6นะครับนะฮะเราก็สัมประสิทธิ์มาไม่ต้องเติม0เพราะว่ากำลังมันเรียงอยู่แล้วนะฮะ3 2 1 0นะครับ จากนั้นเราก็ทำตามกระบวนการนะ2 2เป็น1นะ1คูณกลับไปก็เป็น2เป็นลบ4แล้วก็เป็นลบ1นะครับ จากนั้นเนี่ยก็แปลงให้เป็นตรงข้ามนะได้0นี่ได้เท่ากับลบ12นี่ได้เท่ากับ24นะครับดึง6ลงมานะฮะ อันนี้ก็เป็นลบ6นะก็เป็นลบ12พอ2หารนี่ได้ลบ6นะลบ6คูณนี่ก็เป็น24แล้วก็เป็น6นะครับ เมื่อเครื่องหมายตรงข้ามก็ได้เป็น0 0 0ก็เป็นคำตอบ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นคำตอบคำตอบมันคืออะไรก็คือนี่เป็น x กำลัง0นี่กำลัง1ก็เป็น x ลบ6นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้คำตอบเท่ากับที่เราทำอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่เอาแต่สัมประสิทธิ์มานะครับไม่ต้อง ก็จะดีก็คือไม่ต้องไป copy ตัว x ทั้งหลายแหละตรงนี้นะฮะไม่ต้อง copy ลงมานะครับมันก็จะดูเนียนตาดีนะครับ สำหรับไอ้โจทย์ง่ายๆนะก็ดูเนียนตาดีนะ ก็ลองไปฝึกฝนดูนะครับแล้วก็ไม่ผิดพลาดก็จะไม่มากนะครับถ้าเราทำ เข้าใจดีๆเนี่ยมันก็จะเร็วนะครับขอบคุณครับ ลองไปฝึกฝนดูนะครับ